เฮ้ยมันโดดมามันโดดมา
ก่อแตกก่อแตก
เข้าเลือดเข้าเลือด
มีข้ามึงด้วยคิงมีข้ามึงด้วย
ออกเทนว่ะ
น็อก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  ช่วยด้วยข้างกู
ไรบ้าโรบ้า
อยู่ไหนละ
ไปทางนู้นละ
ว่าไปแล้วนี่ว่าไปแล้ว
โอ้ยเชี่ยมา
อยู่เฮ้ย
มาเพิ่มมาเพิ่ม
อยู่หน้าอยู่หน้า กูชาร์จกูชาร์จ
ต้องโดนบ้างแหละปาใกล้ขนาดนี้
โอ้โห
แม่งมาติ
กูโดนกู
มาติมาติ
เรา
ข้างบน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 
บนไหนบนนี่เหรอ
โดนโดนโดนติดกูข้างบนนี้บนหลังคาเลยอ่ะ
เฮ้ยมันจะตายแล้ว
ล้มล้มล้ม
เออสวยเฮ้ยมีอีกตัวมีตัว มันยิงกูโลบ้าโลบ้า
ไหนวะ
อยู่กับลีโออยู่กับลีโอ สวยสวยมาช่วยกู
กูเองกูเองกูเอง
ยิงไม่โดนตายได้ไงวะ
มี
เชี่ยกูวิงแมนไม่โดนเลย
โดนอยู่โดนอยู่
ไอ้เชี่ย
ไปยิงเดียวเองไปยิง
โคตรทุเรศเลย
มีนั้นป่ะมีโล่ป่ะ
ไม่มีไม่มี ชอบที่พวกมึงเงียบแล้วก็แบบตั้งใจเล่นกันมากเลย
ใช่
เมียปากแล้วกูอะ
เงียบแบบ
เมียปากเมียปาก
เงียบจัดอะ เงียบแบบเงียบมากอะ
ตั้งใจจริง
ตานี้ตั้งใจอยู่ ให้กับเมมปากอยู่เมื่อกี้
มันยิงกู
เห็นแล้วใช่ไหม
เห็นละ
เฮ้ยปาระเบิดมา
อ๋อ
อ่ะตา
โดดลงมาหนึ่งอุ้ยเชี่ยมีคนเข้า
มันไม่เข้าเรา
โอ้ชาร์จแบตคุณน้อยมากเลยหมดแหละ
มันอยู่ข้างนอกมันอยู่ข้างนอกข้างนอกเลยข้างนอกเลย
โคตรเหี้ย
กูแบ่งอันหนึ่งกูแบ่งอันหนึ่ง
แตงแตง
บวกกันอยู่บวกกันอยู่มานี่ออกประตูนี้ออกประตูนี้ออกประตูนี้
เข้าขวาก่อนเข้าขวาก่อนเชื่อกู
เอามันไปด้วยเอามันไปด้วยตัวหนึ่ง
อุ้ย
เฮ้ยมีหลังยิงมีหลังยิง
มีคนอะไร
นี่เข้ามาเข้ามา
เราต้องเข้าขวา
เฮ้ยแม่งข้างบนเลยอ่ะมันอยู่ข้างบนมันอยู่ข้างบน
ใช่มันยิงอยู่มันยิงอยู่เราเข้าขวาเราเข้าขวา
เดี๋ยวมันโดนยิงมันอยู่มันยิง เข้าวงเข้าวงเข้าวง
มีอันตีปะเก่า
มี
กูมี
กูมี
ปาขึ้นไปบนนั้นอะ
เฮ้ยมันลงมาละ
เหรอบนนั้นเลยเหรอ
เออ
เห็นไหมอ่ะเห็นไหมอ่ะ
ถ้าปาได้ปาขึ้นไป
ปาไม่ถึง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 มันไกลไป
แล้วค่อยเดินเข้ามาเดินเข้ามาก่อนเดินเข้ามาก่อน ปาเข้าไปบนนี้
กลัวตีตรงนี้กลัวตีตรงนี้ให้มันให้มีที่เล่นให้มีที่เล่น
ไกลไปเพื่อนมันไกลไปอีกยังไกลอีก
ก็เดินเข้าไปอีก <laughs> มึงรีบกัน
กำลังวิ่งอยู่เนี่ย ก็กำลังวิ่งอยู่เนี่ย
เฮ้ยมันมาแล้ว โอ้ต้องเข้าว่ะ รออยู่
มันอยู่ข้างบน
เราอยู่ล่างมาเราเล่นยากเว้ย
ข้างบนแม่งน่าเล่นจริงว่ะ
จะเบิร์ดกระโหลกให้ ข้างบนมันน่าเล่นจริง
ข้างบน ขึ้นตรงนี้ไหมล่ะขึ้นเนินหลักไหม
มันขึ้นตรงนี้ได้นะเว้ย
เฮ้ยนี่ไงนี่ไง
คือกระโดดซ้ายยิงอ่ะ
อ๋อกูยิงไม่โดนกูยิงไม่โดน
ถอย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 กูค้ำ
อย่าเพิ่งเตือนนะไอ้เหี้ยอย่านะ
เจ็บชิป
มาโดนแก๊สกูมาโดนแก๊สกู
เข้าก่อนหนึ่ง
โอ้ปืนโวแม่งอย่างเหี้ยเลยวะ ปืนโวไม่ได้เรื่องเลยอะ โอ้ข้างบนมันอยู่ตรงนั้น
เชี่ยแม่งยิงคมชิบหายเลย เดี๋ยวข้างบนปะ
กอแดงเออกอ
ข้างบนโอ้โหข้างบนอยู่นี่ไอ้เหี้ย
ใช่ใช่มันดูเราบวกอยู่
แม่งเร็วโดนแล้วเร็วโดนเติร์ด
มันโดนสองนัดกู เหี้ยแล้วแม่งอยู่ตรงกลางอีก
เรารอเส้นทางก่อนเรารอเส้นทางก่อนไม่งั้นเราจะโดน
มีตรงนี้มันอยู่ข้างบนหมดเลยเว้ยมันคุมข้างบนหมดเลยอ่ะ
เอาข้างบนปะล่ะเอาเส้นทางอ่ะ เอาข้างบนปะล่ะ
ต้องขึ้นว่ะ
ต้องขึ้น
ต้องขึ้น ขึ้นทางไหนอ่ะ
ทางขวา
ขึ้นทางนี้นี่
ที่นี่
มันบอกกันอยู่มันบอกกันอยู่เราขึ้นได้เราขึ้นได้
มันโบอยู่
ตอนหน้าเราเลย
น่าจะเป็นบังกะลอ บังกะลออยู่ขวาบังกะลออยู่ขวาสุดเลยเออ
ไม่ใช่ เหรอ ไปแล้วอุ้ย อ๋อ
ไม่เอ้ยกูตกไอ้เชี่ย
นี่กูต้องใช้ฟินิกซ์เหรอเนี่ย
มาเล่นอยู่นู่น
ตรงก่ออยู่
เอ้ยเฮียกูตก
จริงตรงนี้ตก
ต้องรีบขึ้นนะวงแรงนะ
เติมอยู่เติมอยู่
ไอ้เหี้ยและหินไว้ตรงนี้เลยนะ อ๋อ
เรารอดวงปะวะ
รอ
เราเล่นหินหน้าไหม
ได้ไป โอ้ยหินนี้สวยหินนี้สวยหินนี้สวย
มันบอกกันอยู่มันบอกกันอยู่ น้องหนึ่งน้องหนึ่งจิบบี้ อีกตัวหนึ่งใกล้น็อกอีกตัวหนึ่งใกล้น็อก
น็อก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 สองน็อกสองตีน็อกสอง มีตีหน้าตีหน้า
เข้ากอดทอง15
โอ้ กูต้องฟาร์มกูไม่มีก่อนละ
โอ้ยเชี่ยเน็ตหลุดเมื่อกี้ โอ้โหเพน
โอ้ออกเทนว่ะ มาเก็บเพื่อน บัตรฮาวอีก
พอโดนระเบิดกู
อ๋อ ช่วยด้วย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 
เจ็บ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 สองตัวเลยมีระเบิดปะ
ไม่มีไม่มีไม่มีมัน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 มี
มีระเบิดปะ
กูสั่ง airdrop นะ รอมีตรงนี้มีตี้ตรงนี้ตรงโขดหินเลย เกาะทองเหรอ
อันหนึ่งกูปั๊มมาหนึ่ง
เฮ้ยหลัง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 
เคย โอ้โหเหี้ยกระสุนหมดแล้ว
โอ้ เยอะเกินเยอะเกินเราโดน third เราโดน
อ๋อเชี่ยกอบ
third เราโดน third เราโดน third คิงโดนดู
อ๋อกอหมด
ไอ้เชี่ยไม่อ้อมเลยเหรอ
หน้ากูอีก เชี่ยกูถลายลงเรื่อยๆ
โอ้กูไม่มีกระสุนไอ้เหี้ย
พอพัดรอพัดอย่าขึ้นอย่าขึ้นพัดรอบอกกันก่อนมาชุบกูได้นะมาชุบกูได้นะ
ชิบหายละ
มาชุบกูได้นะ
กูไม่มีเกาะเหลือเลยไอ้สัตว์อย่างเหี้ยเลย
เออมึงมาชุบกูก่อนมึงมาชุบก่อนชุบได้ชุบได้
ชุบก่อนชุบก่อนชุบก่อนมันอยู่ตรงนี้
ได้ได้ได้
กูมีฮิวกูมีฮิวไปนึง
มันบอกกันอยู่มันบอกกันอยู่
มีเกาะให้ปะเอาได้ดิ
กูมี Phoenix กูมี Phoenix ไม่มีไม่มีเลยไม่มีเลย มี Phoenix อันสุดท้ายแล้ว
เชย
คิงโดดลงมาได้ไหมคิง
กูกำลังถอย
แต่เรา
มาแตะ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 
จะขึ้น
เชย อันติดแล้วบ้าโดนมงกินแล้วไอ้สัตว์เออโรบ้า
เราจะขึ้นยังไงอ่ะ เฮ้ยขึ้นได้ขึ้นได้
กูไม่รู้เหมือนกัน
Phoenix อยู่ Phoenix อยู่
อือหือ
ลงมาแล้วลงมาแล้วตรงนี้ เข้าร้อยเข้าร้อย เวตัวเดียวเวตัวเดียว
เฮ้ย อีกนิดเดียว
เฮ้ยสวยสวยโว้ วู้
สวย
ได้ได้ยังไงได้แบบทุลักทุเลยิบหาย
<laughs> สวยสวยสวย
วิงแมนนี่แม่งเยี่ยมจริงๆเลย